ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมพลอยอินค่ะ พิกัดอยู่ตรงตลาดท่าเสด็จเลยนะคะ ใช้เป็นคีย์การ์ดแบบนี้นะคะทุกคน วันนี้เราพักเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ หรือว่าเตียง double นะก็มาดูที่พักก่อนห้องนะคะ นี่ก็เป็นที่นอน เตียงใหญ่นะคะ มีโทรศัพท์ค่ะ มีที่ชาร์จแบต มีปลั๊กไฟนะ หมายถึงที่เหมือนปลั๊กไฟ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่นั่งค่ะที่เราเห็น นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 ค่ะ แล้วก็มุมนี้ ทีวีนะคะ ระบบแอร์ มีแอร์ มีตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น มีอะไรฟรีให้เราบ้าง เรามาดูกันนะคะ มีน้ำเปล่าฟรี 2 ขวดค่ะ เป็นน้ำเปล่าแบบขวดแก้ว แล้วก็มีกาแฟนะคะ มีกาน้ำร้อน มีที่ชาร์จปลั๊กตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งเก้าอี้นั่งอยู่ฝั่งนี้ มีไดร์นะคะ ไดร์สระผม นะคะ โรงแรมพลอยอินนะ วันนี้ก็ราคาห้องพักอยู่ที่ราคาคืนละ 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตู้นะคะ เป็นตู้นะคะ ห้องถือว่าสวยเลยนะ ก็โอเค นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะไซส์มินิหน่อยนะคะ ห้องน้ำมีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน มีเป็น cotton bud นะคะ มีหมวกคลุมผมให้ มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ยาสระผมนะคะ ยาสระผมแล้วก็สบู่ค่ะทุกคน แล้วก็นี่เลย เป็น shower แบบนี้ โอเค นะคะ ถือได้ว่าโอเคนะ เป็นห้อง เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ สวยนะ ห้องสะอาดเลยค่ะ ห้องกว้างเลย มันก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นเตียง มี ผ้าให้2ผืนนะคะ เพราะว่าปกติถ้าเรามาพักโรงแรมเขาจะสามารถนอนได้2ท่านนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะนอนพักเดี่ยวหรือว่าเราจะไม่พักเดี่ยวเนาะ หรือเราอยู่ชั้น4นะคะ อยู่ชั้น4 ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ ดูสิ เปิดได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่สามารถเปิดได้นะคะทุกคน นะคะ อาจจะมองเห็นเนี่ยแต่ไม่สามารถเปิดได้ ตัวนี้ มุมอีกหนึ่งมุมสวยๆ ของโรงแรมพลอยอินค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราดูซิว่าในเก๊ะมีอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่มีนะคะ ระบบแอร์ค่ะ มีแอร์นะ ระบบแอร์อยู่ตรงนู้นนะคะ เปิด นี่คือเปิดแอร์แล้ว แล้วก็ทีวี มาดูซิว่าทีวีมีอะไรบ้าง ทีวีก็กดแค่ปุ่มเปิดนี้อย่างเดียวนะคะ นี่เราเปิดแล้ว นะคะ เปิดมาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีช่องอะไรบ้าง นะแบบนี้ นี่ก็จะเป็น ดูซิ มุมนี้ก็จะมีชากาแฟนะคะ โอเค อยู่ในพิกัดใจกลางเลยค่ะ ใจกลาง ตลาดท่าเสด็จนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะก็สามารถมาพักได้นะคะ ราคาห้องละ 1,000 บาทค่ะ ชื่อโรงแรมพลอยอินค่ะ พลอยอินนะคะ มีรวมอาหารเช้าด้วยราคานี้ค่ะ พักได้ห้องละ2ท่านนะคะ